อยู่ซื่อก็หูอื้อบาดนี้ เอาเป็นหยังคือหูอื้อ ต้องเอาน้ำใส่บ่วะ มันบ่ได้ขึ้นเทิงภูเทิงอันนี้มันหูอื้อว่ะ หูอื้อ อยู่ซื่อหูข้อยข้างที่อื้อเลยว่ะ น้ำคือเข้าหูอันนี้ คล้ายๆน้ำเข้าหู กวักๆอยู่ ว่ามีคล้ายๆกับมีแมงไม้กวักๆอยู่นะ แมงไม้ไต่กวักๆ หูอื้อ หูอื้อตัวนี้ คือคือบ่ได้อั่น ไปขึ้นเทิงภูเทิงอันนี้ <laughs> คือพวกอั่น จี ไอ Joe คันคันไปอยู่เทิงภูแบบจั่งซั้นน่ะบ่ว่าแล้วหูอื้อ พวกสเต็กไอ ที่ที่มันไปหาหมู่มันไปจับเอาหมู่มัน คันขึ้นไปเทิงภูนี่หูมันสิอื้อซั้น เขาเจ้าว่าหูอื้อ หูอื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หาย เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสิเซาของมันเอง หูมันอื้อ เอาน้ำใส่ เอาน้ำหยดหยดใส่ <laughs> มันจั่งหูจั่งบ่อื้อ เอาน้ำหยอดใส่นะ เดี๋ยวขี้หูไหลบ่จัก ต้องเอาคัตตันบัดทำความสะอาดออก ขี้หูมันหลาย คันคันผู้อื่นเขาเจ้าเอิ้นนี่มันสิบ่ค่อยรู้ยิน มันสิบ่ค่อยรู้ยิน เรื่องหูอื้อ เฒ่ามาเอาโลดเป็นโลด <laughs> หูอื้อ พวกผู้เฒ่านี่ฮ้วย หูอึ้งหูตึงไปเบิดแล้วบ่รู้ยิน บ่ค่อยรู้ยินบ่ค่อยอันนี้หยังเขาเจ้าเอิ้น เอ้อเอ้อใส่เซยอยู่ หูอื้อ ผู้เฒ่า พวกผู้เฒ่า เป็นไปหลายต่าง เฒ่ามานี่เป็นโลด <laughs> หูอื้อ เป็นไปหลายต่าง ป่วง <laughs> ต้องต้องเอาคัตตันบัดไป ทำความสะอาดออก เอาน้ำใส่เอาคัตตันบัดนะพ่นออก ทำความสะอาดออก หูมันอื้อ พู้นน่ะเสียงนก นกกระปูด นกกุดปูด เดี๋ยวจั่งลงไป เอาน้ำใส่ จั่งบ่อื้อ หูจั่งบ่อื้อ จักโมงแล้ววะ สามโมงแล้ว สองสามโมง สามโมงยังบ่หิวข้าวอยู่ เที่ยงพู้นเดะข้อยยังบ่นึ่งข้าว ลงไป เที่ยงแล้วจั่งไปนึ่งข้าว ยังบ่อยากอยู่ ยังไม่หิวเลย หูอื้อ หูอื้อ ลมมันเข้าหูเลย ลมมันเข้าหู ไปนอนอยู่หม้องหน้าต่างลมมันพัดเข้าหู มันหูเลยอื้อ ต้องบ่ให้ลมมันเข้าหู จั่งหูบ่อื้อ คันคันอันนั้นคันปล่อยไว้บ่ได้เดะบ่ดี มันสิอื้อไปเลยนะ มันสิมืดอื้อคื้อไปเลย หูสิอื้อไปเลย นี่รักษาบ่เซา มันเป็นฟองน้ำอยู่ในหู ฟองน้ำ มันเป็นฟองอากาศ ฟองอากาศอยู่ใน ในหูเรา บัดนี้มันเฮ็ดให้เราหูอื้อ เสียงฟังนี่บ่ บ่ค่อยได้ยินเดะ <laughs> เสียงบ่ค่อย บ่อยากได้ยินเลย ต้องไปทำความสะอาดออก จั่งได้ยิน คอตตันบัดเอาน้ำจุ่มใส่ คอตตันบัดจุ่มน้ำใส่ฝุ่นออก ขี้หูมันหลาย มันตัน มันฟิว ไปก่อนคันว่า